นมัสการครับอาจารย์ครับผ
นมัสการค่ะ
ม
อ้าวเจริญพรคนไม่โจกเกอุผ้าเฮงอ่าเซียนน้อยผ้ารวย
พารวยค่ะ
ครับ
อืม
มีแต่คักๆนี่พระอาจารย์มานำกันมือนี่
อืม มีเทิงเฮงเทิงโจกเทิงรวยติ
เทิงรวยเทิงเฮงบ่ซื้อนั่นแหมแมน
คักอีหยัง เอาทั้งเฮงทั้งรวย ทั้งโชค
เทิงโชคเทิงมีโชคพร้อม
อืม
นะครับ
ว่ามันคักอีหยัง
แต่ว่ามีจักเทีย
แต่ว่ายังบ่คักปานใดดิอันนี้ อันที่คักกว่านั้นอีกนี่
แม่นหยัง
ได้บทสรุปแล้วตัวเลขบาทนี้
เอ้า นี่บอกที่เอิ้นไว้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 น่ะ
แม่นนั่นล่ะ ขนาดผมเอิ่นไม่ไหวแล้ว
ช่อง ช่องอาจารย์ไข่พาเฮง
อืมสรุปแล้วมันบ่เดี๋ยวนี้นะ
กา
สรุปรถ
สรุปโหลดบอกครับอาจารย์
อืมวงกลมรถมวล
มือนี่สรุปเลยวงกลมเลย
ไปหาซื้อไว้รถจักหน่อยว่าซื้อบ่ได้อีก
สลัดโอ้สรุปสรุปโลดสรุปเลย
ครับสรุป เดี๋ยวเตรียมสั่นเตรียมปากกาสมมุติ เดี๋ยวสิจดบ่ทันพระอาจารย์ดอก
เอาเขียนแล้วนี่ได้เขียนแล้วอาจารย์ไข่อยู่พี่
อ้อ พระอาจารย์ครับเอ่อสิเอิ้นว่ายังไงล่ะคืออันดำๆอันนั้นนะ
ว่า นี่
ของมงคลน่ะ ที่อ่าทายให้ FC เบิ่งมื้อก่อนนี่เนาะ
ปลัดขิก
ปลัดขิกปลัดขิกที่ว่าเมตตามหานิยมค้าขายโชคลาภ
อืม พวกร้านค้าส่วนมากพวกร้านค้าล่ะเพิ่นรู้จัก
ครับ ก็คือมี FC เพิ่นจองแล้วเด้อ
อืม
นะครับก็บอกบอกไว้ก่อน เพราะว่าเป็นของส่วนตัวพระอาจารย์ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้ว
นี่อันเดียวมันบ่ค่ะ
มีอันเดียวนะครับ
อืม
จะถามนะคือแต่บทแต่เดี๋ยวแต่แต่บ่ทันเกิดพุ่นบ่คือจังได
กับ
มันจะโดนแล้ว
มันโดนแล้วเหรอครับ ประมาณนั้นนะครับ มีอันเดียวไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเพื่อ
ว่ามันก็
บ่บ่
อีหยัง
ว่ามันเป็นของ
บ่บ่
นะครับแต่ว่าพระอาจารย์ว่า
ตะปูตะพอตะแม่
บอคือตะกี้พระอาจารย์ก็คิดเสียดายเพราะว่าถือมาโดนนะครับ
อืม
คิดเสียดาย แต่ว่าตอนนี้คือปล่อยว่างแล้ว
อืม
ก็จังว่า
นะครับ ปล่อยว่างแล้วมื้อนั้นก็เอาว่างไว้คือยังเอาว่างไว้ให้เห็นแหละครับ
อืม
เศร้าถือ
ปล่อยแล้วก็ว่างแล้วเศร้าถือ
เศร้าถือ
เราซื้อแล้ว
เศร้าถือแล้วว่างไว้เรียบร้อย
บ่นั่น
เลยว่างไว้
ถ้าแม่นถ้าถ้าแม่นของที่ว่าเอาเอามาแล้วมาคาร่ำนี่บ่เคยเอาบ่เอาจักเที่ยเด้แม่นสิดีปานใดก็ช่าง
อันคลัม
ครับ
คันว่าคาร่ำน่ะ อันนี้
อันถือน่ะ
พระอาจารย์ว่าเอาไปโลดบ่ได้ถือหยังบ่ได้คาร่ำหยัง
ไม่มีข้อห้ามใด ๆ ทั้งสิ้น
อืม
นะครับ ผู้หญิงก็ถือได้ผู้ชายก็ถือได้นะครับ
อืม
เมตตามหานิยมอ่าโชคลาภ
โชคลาภ
ค้าขายนะครับอ่ะบาทนี้ ในส่วนแนวทางตัวเลขพระอาจารย์ว่าจะสรุปนะครับ
ใครคือสิได้สรุปมีเลขจักตัวแล้วเดี๋ยวนี้มีจักหางแล้ว มีจักชุดแล้ว
อ่า นี่ได้ครับ
เนี่ย
มีเลขชอบส่วนตัวน้ำที่ศูนย์แปดสาม
บ่อัน083จะเอาออก
เสียเนี่ย
ออกหมด
เสียออกแล้วบอกครับ
ออกหมด
เอา
มันก็บทสรุป
เอาเอาจังสิ
โอ้เพิ่นสรุปแล้วเพิ่นตัดยอดให้เหลือน้อย
เบื้อง ครับเบื้องต้นนะครับ ชุดก้อนหนานี่ที่พระอาจารย์เคยให้ไว้ให้เบิงสะกอนนี่ ผู้เส้นน้อยสิเอาหยังละบะสิคืออยู่ทั้งปุ่นสิเห็นบ่บัด
ใช่ละนี่
เห็น
บ่เห็นแล้วเอาไม่หน่อยเอา
คือปูเอากุ้งฝอยมาให้เอื้นไปเอาข้างล่างกุฏิพระอาจารย์ตีเป็นเก้าหนึ่งนะครับ ตีเป็นเก้าหนึ่งหรือเก้าศูนย์นี่แหละบานนี้ก่อนปูสิไป ปูจับวานขึ้นทั้งหลังคาดังสวดลวดพระอาจารย์ปีนขึ้นไปเบิ้งป่ากฏว่าเป็นม้วนกระดาษน้อยๆน้อยๆน้อยๆเปิดออกมามีแต่เลขหกหลังจากนั้นปูว่าเอาคือสิขี้ไล่แท้มันโมเมนมีเลขหกเลขเดียว มันมีเลขเก้านำนะครับเพราะหกกับเก้ามันเป็นเลขคือกัน บทสรุปก็เลยได้ศูนย์หกเก้าอยู่ทั้งอยู่ทั้งหลังคานะครับ ส่วนอยู่ใต้ตารางกุฏิคือได้เก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์แล้วพระอาจารย์ว่าชอบส่วนตัวศูนย์แปดสามอันนี้คือก่อนหน้านั้น
เอาตัว เอาตัวศูนย์แปดสามมาออกตัวส่วนตัวบ่เอา
อ๋อศูนย์แปดสามนี่เอาออกกันบ่ครับบาทนี้
อืมเอาออก
เอา
ส่วนตัวคือเก่าตอนมาแพ้แค่เพิ่มไว้อีก อันนั้นท่านมันคือกันหมดอันนั้นน่ะ
ครับ
เอาเขียนเอาจังสิเว้า
อ่ะ
เก้า
ครับ
ศูนย์
ครับ
เก้า
เก้าศูนย์เก้า
เอาศูนย์แปดสามออกนี่นี่เห็น
ใจเห็นติ
อันนี้ชอบต้นโตป่ะเนี่ยเก้าศูนย์เก้า
บ่ละ
โอ้กะ อยู่เนี่ยมองหาให้เอาออกหาว่าบัดนี้เอาตัวนี้เนาะอาจารย์
อืม
อ่าเก้าศูนย์เก้าเรายังอีกครับอาจารย์
เพราะนั้น
เนี่ยผมเห็นส่งใหม่ผมก็มีหกศูนย์หกนะครับ
สิเว้าให้ฟังสิเขียนก็ได้เขียนโลด
วงเล็บได้ป่ะครับ
มันเรียบได้
วงเล็บเนาะ
เพราะว่า ปู่มาบอกว่า มึงปีนหัวมึงปีนขึ้นว่าซั่นจากอันเก่าน่ะจากเลขตัวเก่าน่ะ
ครับ
เลขที่มันออกมาบางนึงหั่นน่ะ
อื
เข้าใจบ่
อ๋อ
ม
เพิ่นก็เลยเขียน606ไว้พร้อมจะเขียนไปลงไว้โลด606น่ะมันสิออกตัวเก่าอีกซะ
ว่าจะเขียนหกศูนย์หกคนขอดหัวเป็นเลขเก้า
เออนั่นมันมีส่ำนั้นน่ะเลขน่ะ อันตัว909มันเป็นสิเป็น606อะนะ
ครับ
ปูว่าน่ะ
อืม
ให้มึงปีนหัว
อืม
กลับ ให้กลับหัว
อืมกลับผมก็สิแค่กลับเลยแค่ศูนย์มันก็อยู่หม้องเก่าหมดล่ะกลับขึ้นมันก็สิเป็นเก้าเก้าศูนย์เก้าเท่านั้นตัว
นั่นตัว
บัดนี้มันก็บ่เปลี่ยนมันก็ตัวเดียวกันหมดที่บัดนี้
เก่ากัน
อืม
อืมเอาแต่ศูนย์แปดสามออกนี้
พระอาจารย์ ครับ พระอาจารย์ครับ
อืม
ปูปูปูว่าให้กลับหัว
อืม
งวดที่ผ่านมาหรือกลับหัวตัวที่ให้ไว้แล้วนี่
เพิ่นกลับหัวสามตัว ได้บ่
เพราะว่าที่ให้ไว้คือศูนย์หกเก้า
เฮ็ดจังไดมันก็ได้อันว่ามันสิกลับตัวนั้นมันก็ได้ได้ตัวเดียวกันคือเก่า
ครับ
มันก็กลับมาเป็นเก้าศูนย์เก้าเก้าแม่นบ่
ครับ
เป็นหกหกศูนย์คือเก่าแม่นบ่ศูนย์หกหกคือเก่าบ่ล่ะ
ครับผม
อันนั้นเพิ่นก็ได้มาเพิ่นเอาศูนย์ไว้กลางมันก็เป็นเป็นตัวเดียวกันหมดเข้าใจบ่บัดนี้
อื ม ครับ
เลขน่ะ
ห่วยเอ๊ะกองสลากนี่บ่มีเลขตัวอื่นให้ออกแล้วบ่เนาะจังไดเนาะ
อย่าเด้อเห็นบ่งวดปีใดก็คือที่มันออกกัน
หนึ่งศูนย์หกแล้วหนึ่งศูนย์หกอีกแล้วบ่
ติดกันน่ะ เออ
ปีที่ปีปีก่อนครับ ออกหนึ่งศูนย์หกปุ๊บงวดต่อมาออกหนึ่งศูนย์หกอีก
อืม
ปีก่อนเลย
อันน่ะเพิ่นบอกกลับหัว
กูบอกให้กลับหัว
อืม เอาทีมเอานี้บ่เอา
ชอบส่วนตัวไม่เอา
บ่เอา
อาจารย์เตรียมใจไว้
มันจำนี่น่ะ
แต่เก่าเคยเป็นอยู่
อืม
แต่เก่าน่ะเคยเป็น
เอาออกนะบ่ตัวออกนะบ่
นั่นล่ะเอาทีมนกบ่เอานะ
เอาเอาทีมแล้วด้วยครับศูนย์แปดสามเอาทีมแล้วครับบ่ชอบแล้วตอนนี้
บ่สอบอารมณ์เสียแล้ว
กะที่จริงเลขบ่ได้ไปใส่ที่เนาะครับอาจารย์เนาะ
บ่แล้ว
ศูนย์หกเก้ากะสลับตำแหน่งแล้วกะกลับหัวเลขหกกลายเป็นเลขเก้า
เอาก็คือว่าเพิ่นวานขี้หินขึ้นไปแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ไปเห็นนั่นกระดาษขาวม้วน
ครับ
ม้วนแล้วก็มันก็อันนั้นมันก็เป็นก็จังหเลขหกเลขเก้าอันนั้นอยู่หั่นน่ะ
ครับ
อันน่ะบัดนี้เฮามาตีเป็น069แม่นบ่
ผมก็อยากครับแมน
แม่นบ่ 069บาดนี้เพิ่นมันมันว่าถ้าเป็นมันเป็น909
ครับ
606จังซี่นะเพราะว่าเลขมันมีตัวเดียวของซั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
ครับ ครับ
นั่นน่ะ
ศูนย์อยู่หม่องเก่านะครับศูนย์อยู่กลางคือเก่าโอ้ยผมคืออยากหาวแท้เนาะบาดนี้อั่นเลขงวดนี้นี่เนาะ
อืม อย่าไปหามันคันออกมากูสิหัวสมอง
บ่แม่นจังซั่นนี่ครับอาจารย์คือเบิ่งไปเบิ่งมาคล้ายๆครับ มีเลขอยู่หางเดียว
มันก็เท่านั้นเนาะ
แค่กลับหัวหกกับเก้าซื่อ
ก็เพิ่นมาบอกเพิ่นก็เลยถามว่าอิหยังคือเป็น909ว่าซั่น
ๆครับ
เอ้าสิเขียนให้เบิ่งว่าซั่นเพิ่นก็ได้เขียน606มันบ่ล่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็มาอันนั้นอันนี้ก็909อันนี้เพราะว่า6 1เฮามาคิดว่า6 1มันออกหนึ่งหั่นแสดงว่ามันกลับขึ้นตัวหัวบ่นี่
ครับ อืม ปู่บอกให้กลับหัว แล้วปู่เขียน เขียนหกศูนย์หกก่อน แล้วก็เขียนเก้าศูนย์เก้า
เออ
อืม คือประมาณว่าหกศูนย์หกนี่คือของงวดที่ผ่านมา
เออ
แล้ววันนี้เขียนต่อกันไปก็คือเป็นเก้าศูนย์เก้า
909อืม
ปู่บอกว่ากลับหัว กลับหัวกลายเป็นเก้าศูนย์เก้า
อืมสิไปกลับศูนย์ได้จั่งใดบัดนี้จั่งใดมันสิกลับได้ศูนย์
โอ้ ก็บ่ต้องกลับครับอาจารย์
อืม มันไปไสบัดเลขมันบ่มีมันบ่ได้มีไปไสที่บัดนี้อยู่หม้องเก่าแม่นบ่
บ่ไปไสเลยอยู่สั่งมั่ง
อยู่แต่ที่แรกพุ่นน่ะ
แม่นครับ นอกจากล่าง 91 แค่นั้น
อืมถ้าตีเป็นเลขมันก็สิอยู่มีอยู่สี่คู่แม่นบ่น่ะ
ว่าผมสิได้ไปจับสองตัวไว้ดีค่ะสัน
นี่ล่ะ อืมมีส่ำนั้น
เพราะว่า 609 นี่ผมใส่ผมผมลงทุนไปแล้ว ทั้ง
เออ ลงทุนไปโลดนั่นน่ะ
ทั้งหกกลับดิ
บ่เป็นหยัง
นี่ครับหกหกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หก
อืม
อ่าศูนย์หกเก้าอันนี้นะครับกับหกหกอันเลยผมไปหาล็อกมา
เพราะว่าอั่นก็สิว่า6996มันเป็นเลขหกเฮาเบิ่งนี่ก็คันคนมันก็เป็นเลขเก้าก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นน่ะเงินสิเงินสิอันกลมๆมันอันหลอดเป็นหลอดน่ะเป็นอัน อันนี้ขาวกระดาษขาวน่ะ
ครับ
มันสิเป็นหนึ่งพา <laughs> ช่วยช่วยช่วยบ่ซั่นดอก
อืม
แม่นบ่ล่ะนั่นน่ะ มีส่ำนั้น เอาโลด
วงเลยบ่ครับอาจารย์
วงโลด
วงตัวใดครับ
วงทั้งสี่ตัวนะ
ฮะ
ว่องเบิดซุตัว
มันตัวเดียวกันเนาะ
เลขอันเดียวกัน
ว่องเบิดซุตัว
เออ
เออ ถึงจะวงกับไม่วงไม่แตกต่างเพราะว่าเลขอันเดียวกันนะครับเนาะเอานะ
เออ อืม จักสิว่าจั่งใดบ่วงได้บ่มัน
อันเลือกเอาโลด
บ่ต้องวงเนาะ
บ่แม่นนี่บ่ต้องวงให้เพิ่นเลือก
มันตัวเดียวกันเนี่ย
หนักตัวใดเอาโลดนะ
อืม
เพราะว่ามันมีศูนย์หกยังไงก็ต้องมีศูนย์หกศูนย์เก้าอยู่แล้วนี่
มันบ่คือหมู่ที่แรกก็มีแต่เก้าหนึ่งหั่นตัวเด็กที่ปู่เอากุ้งมาให้
กุ้งน้อย กุ้งฝอย
อืมกุ้งน้อย
นะครับ นี่เอ่อต่องวดเนาะครับพระอาจารย์เนาะอันนั้นเป็นฝันแรกเนาะฝันแรกฝันต่องวดนั้นบ่ครับ
อืม อืม
ที่เป็นได้กุ้งฝอย
เพิ่นเอามาฝากงวดที่บ่ก็คือจังงวดบ่นึงน่ะเพิ่นให้063แม่นบ่068แม่นบ่บัดนี้เขียน60 63 68แต่ว่าเพิ่นคือไปวง0 0 2 60ซั่น
หกศูนย์ครับ
ที่จริงเพิ่นให้063กับ6068ดิ
อืม
ตามหลักก็เขาต้องวง63กับ68แม่นบ่อันนี้เพิ่นวง60นี่
ครับ
นั่นน่ะ
เพิ่นสับขาหลอกตัวหั่นปู่
อัน FC เขาเป็นว่าบอกเพิ่นให้ตรงในพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์จะค้านว่าว่าซั่นดอก
อืม
เพิ่นให้มาในก็แรงซั่นแล้วว่าซั่นดอก
ครับ
แม่นบ่ล่ะแต่ว่าเลขวันนี้ก็ยังแปลกๆก็ยังงงๆอยู่ซั่นดอกบ่ไปไสมาไสซั่นดอก
อืมหรือเก้ากับหก
มื้อนี้วันมื้อนี้วันที่ใด
หกกับเก้ากับศูนย์
แปด
มื้อนี้วันที่
ที่แปด
วันที่แปด
พุ่นล่ะ
โอ้แปดแล้วตัวนี้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาให้เพิ่นว่าสิมาสองเที่ยเพิ่น
เร็วคักบ่
เหลือเหลืออีกรอบนึง
มาแล้ว นี่อีกเที่ยหนึ่ง
อาจจะเป็นก้อนหวยออกโค้งสุดท้ายก่อนออกจากสองมือก็ได้
อืม อืม
มาเมือง
ไม่ก็จะคงน้ำแท้
ก็อยากรู้เนาะมาเมือง
มันมามานอนนอนวัดได้เพิ่นมามื้อใดบ่ซั่น
ก็อยากรู้เนาะเพิ่นมามื้อใด
มาเมื่อคืนนี่
อ๋อเพิ่นมาเมื่อคืน
ว่าสิส่งแต่ตีสองพุ่นนี่
ครับ
ล่าสุด
อืม
ผ่านเที่ยงคืนคือปูมาเลยผ่านเที่ยงคืนไป
อืมเพราะว่าอั่นคือจังบางหนึงนั่นน่ะเด็กสัญจรน่ะ
ครับ
ยังว่ากัน
แต่เก่าสัญจรนี่ของอาจารย์เขาดีดีตัวลืมตัวแล้วเนาะ
ลัก
ก็เข้าตัวก็ยังเว้าอยู่
เข้าตัว
ก็จั่งว่าล่ะเขา
เข้าหกแล้วก็ล่างให้วิ่งสี่อยู่นึงหั่นน่ะ
หั้นแหล้วมันสิเป็นจั่งซั้น
เพราะว่าก็ก็สิว่าให้วิ่งสี่อันนั่งรำก็มาฟ้อนบ่เว้าหยังบ่ตุเทียมสิก้าวหน้าก้าวหลังไปจังซั่นอยู่แม่นบ่อันมาฟ้อนแล้วมาฟ้อนให้เบิ่งซื่อๆก็ส่ำนั้นนี่หั่นว่าสีมาคักเลยว่าซั่นดอกบ่เห็นโดนแล้วว่าซั่นนั่งรำว่าซั่นดอก
อืม
ซั่นนี่
บ่เห็นบัดนี้
ก็สินั่นน่ะอือก็เลยให้วิ่งสี่ตัวเดียวล่างตรงนึงหั่นน่ะ
นั่น เห็นบ่
นั่นล่ะมีซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม
บ่มีอีกบ่
บ่
ตัวเดียวโคโล
แต่ว่างวดนี้ก็งงๆข่อยงงเลยเลขมัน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 มาจังซี่แหมมันวนกันอยู่จังซี่แหมบ่ไปไสวะนี่
เอาจังไดสุดท้ายก็ต้องรอปูมาย่ำรอบสุดท้ายนะครับ ปูบอกจะมาอีกสองรอบก็คือ รอบแรกผ่านไปแล้ว มาให้กลับหัวนะครับ
รอรอเบิ่งมือเพิ่นเน้นที่เฮาบ่เพิ่นสิวงกลมไปตัวเดียวนั่น
ครับ
รอมื้อนั้นล่ะ
งวดนี้ว่าสัญจรปูน่าสิบ่วงหรอกครับอาจารย์คันเป็นปูวงนี่
จักดีเป็นหยังเนาะ
เพราะว่าปกติปูจะบ่ค่อยวงให้อยู่แล้วนะ
เอาปากกามาเขียนให้บ่เอาปากกามาวงดูนั่นล่ะบ่ นั่นบ่มีหยังดอกเลยนี่
ครับผม
มันส่ำนี้ล่ะ
เดี๋ยวรอรอบสุดท้ายถ้าได้ความเคลื่อนไหวมือใดก็จิฟ้าวลงให้ FC เบิ่งนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็กำลังติดตามอยู่
บัดนี้มันได้ก็สิบ่ส่งไปบัดนี้แล้วแต่สิเข้ามา
ครับ
สิบ่สิเซาส่งไปแล้ว
ครับผม
ให้มันมาหาเองโลดบัดนี้
ครับ
ตะกี้สิแล่นเพราะว่าว่าเข้ามาดอกเดี๋ยวนี้มันโพนไปทางพุ่นเห็นแต่ว่าว่าว่าไปทางพุ่นหมดเนาะ
โอ้
หาตัดหญ้า
อืม
ตัดหญ้าตัวครับอาจารย์ ตอนนี้ผมใช้อยู่ใช้เวลาอยู่ใกล้ๆอ่าวัดปูสถานถ้ำวันละสามชั่วโมง ทั้งตัดทั้งแบกทั้งแบกทั้งตัด นะครับอันนี้
ว่าสิไปตัดว่าสิไปซอยอยู่
ไปตั้งแต่แปดโมงเมื่อเช้านี้เพิ่งกลับมาตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
โอ้ย มื้อเช้าโทรไปหาอั่นบ่ผมสิไปตัดหญ้าอยู่ว่าซั่นการตัดหญ้ามันต้องไปตัดแต่เช้ามันค่อยบ่ร้อนแม่นบ่ล่ะ
บ่เดะ
อันนี้หกเจ็ดโมงยังทันได้ตื่นอยู่วันนี้
อยู่สถานธรรมน่ะบ่ฮ้อน
อืมคือมาถามหาแอร์อยู่ซั่นน่ะ
เอาอยู่สถานบ่ฮ้อนถามในเปียง
นั่นน่ะเอาแนวซ้ำนี่น่ะเอา
อ่ะ ครับผมครับ ขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆ ครับผม
อ่าสาธุสาธุ